นี่แกงอะไรก็ไม่รู้ แกงกะทิ มากินครั้งที่สองละ อยู่ใกล้ที่พัก
ใช่ ใช่
อร่อย
อร่อยรอยถึงใต้เลย
ไม่ใส่ผงชูรส เป็นร้านข้าวแกงที่สวยมาก สำหรับร้านข้าวแกง เมื่อวันก่อนมากินก็กินแกงเนื้อ แล้วเขามีเนี่ยกล้วยจิ๋วใส่อยู่ในแกงเนื้อ แต่วันนี้เขาให้มากินกับน้ำพริก เออดูสิ น่ารักไหม แล้วอาหารอร่อยไม่ใส่ผงชูรสด้วย ร้านปิดทุกวันอาทิตย์ เมื่อวานเลยอดกิน วันนี้วันจันทร์มากินได้ เยี่ยม ไม่รู้ว่าใบอะไร นึกว่าต้มกะทิแบบ
ใบชะมวง
ไม่รู้อ่ะ นึกว่าต้มกะทิแบบที่เคยกินอ่ะ เปรี้ยวแต่อร่อยดี เปรี้ยวๆเค็มๆ งั้นกินแล้วนะครับ
เดี๋ยวลืมเช็คอินให้ด้วยนะ
ครับ
ได้ค่ะ
นี่กี่โมงแล้วอ่ะ
แปดโมงสี่สิบเก้า
แสงสวยใช่ไหม
อันนาวนี่หนังแก้วไม่มา
อร่อยมาก
อันนี้บ๊วยคืนชีพเขาบอกว่าให้มาไว้กินแก้ง่วงตอนอยู่บนรถนะคะ แล้วก็อันนี้กล้วยฉาบที่เขาให้มาบอกว่าถ่ายรูปลงให้พี่หน่อยนะ น่ารักมากเลย
ทริปนี้กินกล้วยตลอดทางเลย
เออใช่
เนี่ยครับ ก็จะเป็นคาเฟ่ด้วย เออมาริต้า ชื่อร้านอะไรนะครับ
อ่า no nap ครับ
หน่อมแนม
no no nap no nap
ไม่
อ๋อโนแนม
อยู่ติดข้างร้านข้าวแก
ข้างร้านข้าวแกง
ง เป็นร้านเดียวกัน เขาเป็นครอบครัวทำด้วยกันนะ วันนี้เรามาไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ของจังหวัดสุราษฎร์กัน มีผึ้งด้วย มาลูกกันเลย
เราจะไปสมุยวันนี้นะครับบาย
ถึงแล้ว
เราจองไว้บ่ายสองนะคะทุกคนเราจะเข้าเข้าอันนี้ เป็นไงคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นหักบัตรได้เลยเติมเงินในบัตรเอาเตรียมบัตรประชาชนด้วย
ของผู้โดยสารใช้ตัวนี้ไปสแกนที่ทางลงเรือด้านล่างนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นวิธีการใช้ตั๋วผู้โดยสารลูกค้าไปอ่าน และก็ยื่นคืนที่รปภนะคะ ขับลงขึ้นไปได้เลยค่ะ
ตอนแรกจะไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าผู้โดยสารที่มาด้วยก็ต้องลงนะคะแยกกันต้องลงไปขอใบอนุญาตนะคะนี่ใบอนุญาตให้นั่งรถลงเรือนะคะก็เดินไปที่ตรงนู้นนะคะ
ที่ประชาสัมพันธ์
ใช่นั่งรอเวลาบ่ายสองนะคะรอเรือมารอในรถเนี่ยแหละอืมต้องมาก่อนบ่ายสองกี่นาทีนะ
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ มีโมเมนต์ขับรถเข้าเรือ
ตื่นเต้นมาก
ครั้งแรกของเราสองคนเลยเนาะ
มือเหงื่อแตกเลยเนี่ยเตรียมตั๋ว
เตรียมตะหลัว
ไม่เดี๋ยวเจออะไรครับ นี่นะ อุ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นอีกแล้ว
อืม เต้นเหมือนกัน
เอารถข้ามเกาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม รอคิวนะครับ
ไปเร็วไปเร็วเรากำลังจะขับรถ ขึ้นเรือกันนะคะทุกคน
แล้วก็เอาบัตรนี้ให้พี่เขา ขอบคุณครับ
ว้าว
อ๋ออันนี้มีชั้นเดียวอ๋อมีเปิดปิดสองทางจริงด้วย แล้วก็ดึงเบรกมือ
นี่เขาจะเอาไม้หมอนรอง
ลองแล้วก็ดึงเบรกมือด้วยแล้วก็อยู่ในเรือแล้ว
นี่นะคะเราจอดรถกันเสร็จแล้วเรากำลังจะเดินขึ้น
ที่รักระวัง มานี่มา
โอ้เย็นอะ เย็นนะเนอะ ชอบ
มีห้องแอร์
เราจะนั่งห้องแอร์
ตรงนี้ไหนลองเปิดไปดูก่อน นี่เป็นห้องแอร์ มีบริการนวดเท้าด้วยนะครับนี่แล้วข้างหลัง อันไหนห้องน้ำ แล้วข้างหลังนี้เป็นอย่างนี้
มีโต๊ะกินข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นเหมือนมินิมาร์ทนะมีพวกขนมขบเคี้ยวมามงมาม่า
ข้างบนนี้ ฮะ
ห้องแอร์อีก
แล้วก็มีข้างบนสุดด้วยนะที่รัก
โอ๊ย ที่นั่งเยอะไปหมดเลยเลือกไม่ถูกเลย
เนี่ยเป็นชั้นบน ไหนเรานั่งตรงนี้
ตรงนี้ ที่นั่งมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะรู้สึกละลานตามากรู้สึกตื่นเต้น
เนี่ยข้างบนก็มีร้านขาย อ๋อ เป็นกาแฟ
เรือออกแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปดูขนมกิน
นู่นอนุส Surat นี่ใครนั่งเท่เลย
ความพยายามของเอวา เอามือถือมาซ้อนกันได้ไหม
ได้
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while.
นี่ ลิ้นทะเลกัด คันไหม
คันมาก ใครมาทะเลก็ต้องพกสเปรย์กันยุงด้วยนะคะ
จะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
เดี๋ยวต้องลงไปเอารถละ จะถึงแล้ว นี่อันนี้เป็นห้อง วี ไอ พี สำหรับสมาชิกนะ ใครมีแต่เข้าไม่ได้
เรามี
ใกล้ถึงสมุยนะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปเอารถละ
โอ้น้ำทะเล เราอยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลัง standby รอเอารถออกจากเรือนะคะทุกคน
นี่ต้อนรับสู่เกาะสมุย
เกาะสมุย first time ครั้งแรกของเราสองคน โอ้ยตื่นเต้น
นี่ Adventure Suit up.
ดิ้งดิ้งดิ้ง อ้าหาย ใครขับรถบนเกาะสมุย โอ้ย สวัสดีเกาะสมุยติ๊ง นี่นะคะเรากำลังจะไปที่พักห่างจากท่าเรือที่เราขับออกมาเมื่อกี้สิบหกกิโล
สิบหกเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอแปลว่าเกาะใหญ่มาก
อืมโอ้ยต้นมะพร้าว นี่ ไซบาลาอึดไซบาลาอึด ไซฟุตอีตันตัน
ตื่นเต้นอยู่ดีก็มาโผล่เกาะแล้วเนี่ย ไม่ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นเต้นเบาๆ
ตอนนี้สมองกำลังแบบแตกแขนงไปหลายไทม์ไลน์มากว่าอยากจะไปอยู่หาดไหนบ้างอะไรเงี้ยโอ้ยนะดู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 
อืม อุ้ยหักจริง
เลี้ยวซ้ายหักศอกแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ถึงแล้วนะคะที่พักของเราเรากำลังจะเข้าไปติดต่อห้องพักแต่ว่าเราจองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋ออันนี้ อ่ะลูก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูข้างนอกนะคะ ไปสำรวจโดยรอบนะคะ ทะเล สระว่ายน้ำด้วยนะ พระอาทิตย์ตกแน่เลย
ไม่ต้องลงไปนะ
ได้เลย
พาเดินดู
มีเครื่องดื่มมีอาหารค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารเช้า
มาถึงก็หิวเลยเพราะว่าไม่ได้กินอะไร
นี่นะคะอาหารที่เราสั่ง ราคาไม่แรงเลย พิซซ่าหน้าซาลามี่
แล้วก็เก๊กฮวยของผม
แล้วก็วอดก้าเอวา
<laughs> เดี๋ยวเราจะพักที่นี่อีกคืนหนึ่งดีกว่าเพราะว่าเราเหนื่อยมากแล้วเราค่อยดูว่าเราจะย้ายไปหาดไหนบ้างเพราะว่าไม่รู้เลยจริงๆเพิ่งมาครั้งแรกงั้นขอกินก่อนนะครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถไปที่ Cocotam's เราจะไปดูเขาลำกระบองไม้ไฟ
ควงควง
อ๋อ ไปดูเขาควงกระบองไม้ไฟกันนะคะ ใครมีความมุ่งมั่น ไหน
ที่รักเหนื่อยไหมพี่ต้นเดินเร็วไปปะ
ไม่ที่รักไปเลย
ที่รักระวัง
เห็นแล้ว ถึงแล้วนะคะทุกคนโคโค่แทม สวยจังเลย
กระบองไฟกี่โมงอะครับ ทุ่มสิบห้าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ได้โต๊ะพอดีเขาจะโชว์ควงไฟตอนทุ่มสิบห้า อืม ทำเป็นไง
โอ้ มาพอดีเลย นี่ของเอวา อ๋อสดชื่น อืม รักพี่ต้น
ดูไฟตรงไหน
ตรงผู้ชายชุดดำ
รอเขาเตรียมก่อนนะ
ได้เลย
ซ้อมซ้อมซ้อม
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
จะคลายแม็กยัง
Didn't know what hit me when we started.
มีต่อตัวได้วยเหรอ
I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer.
ตบมือยังไงนะ ชอบใจเหรอ
นี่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 รวมตัวแล้วรวมตัวยิ่งใหญ่แล้ว โอ้ โอ้ยอันนี้เลิศอ่ะ
ดูไฟเป็นไงบ้าง
สนุกมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นต่อที่ Fisherman Street เบมมาริยองเบมเบมมาริยองเบม ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบเดินตลาดกับพี่ต้น สนุก
อันนี้ตลาดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ เรียกว่าอะไรถนนคนเดินเหรอ
อืม
ชอบดูของกินชอบดูบาร์ โอ้โห เดินข้ามถนนมาซื้ออะไรคะคนหล่อ ระวังรถนะ